สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้พบกับอ้ออีกเช่นเคยค่ะ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ พามาชมรถที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ คันนี้เลยนะคะของคุณรัตดาวันค่ะ คุณรัตดาวันเสงเสียนนะคะ อ่ารถมาส่งเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพรุ่งนี้เช้าค่ะเก้าโมงนะคะ คันนี้ Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ เนี่ยจะมีให้เลือกเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่นห้าพัน บาท นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ อ่า สวัสดีทักทายแฟนเพจนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เย็นๆแบบนี้นะคะ มาชมรถกันเนาะ เผื่อใครสนใจอยากได้รุ่นไหน ตอนนี้สีเทามาแรงนะคะ สีเทามาแรงมากเลย ช่วงนี้จะเป็นรถของสีเทานะคะ อ่า นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ V-Cross อ่า พร้อมส่งมอบวันจันทร์นะคะ คันนี้ของคุณสิงหา ไฟแนนซ์ผ่านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพามาชมนะคะ อ่า ถัดมาก็จะเป็น มิว เอ็กซ์ ค่ะ จอดอยู่ก็เป็นสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสีเงินไอซ์เบิร์กนะคะ อันนี้เป็นคาแลมโบเนาะคนละเทากัน อ่ะ มาดูคันนี้นะคะ ที่พร้อมส่งมอบของลูกค้าอ้อ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ของคุณรัตดาวัน อ่ะ เกรด แอล ดี เอ นะคะ ด้านหน้าเหมือนกันหมดเลย ในรุ่นที่เป็นยกสูงนะคะ จะเหมือนกันเลยนะคะ กระจังหน้าสองชั้น นะคะ สีโครเมียมตัดกับ สีเทานะคะ โลโก้อีซูซุตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้อ้อเปิดไว้แล้ว test ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ เพราะตัวลูกค้าเองก็ยังไม่ได้เห็นรถนะคะ โอนเงินมาชำระแล้วเรียบร้อยนะคะ ทำเรื่องเอกสารไว้รอลูกค้า แจ้งประกันนะคะ ได้เลขรับแจ้งแล้วเรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้ก็พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าทำเอกสารรอทุกอย่างแล้ว ครบเรียบร้อยหมดแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยวป้ายแดงใส่ตอนเช้านะคะ ติดตั้งให้ตอนเช้า นี่นะคะ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะคะ อ่า ติดทุกดวงนะคะอันนี้เทสให้ลูกค้าดูด้วยไปในตัวเลย เป็นการเช็ครถไปในตัวนะคะ พรุ่งนี้ก็จะลดเวลาในการส่งมอบด้วยนะคะ ส่วน การใช้งานต่างๆนะคะ อันนี้อ้อส่งเป็นวิดีโอให้ลูกค้าดูแล้ว ถ้าสงสัยพรุ่งนี้มาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดจะอธิบายในพรุ่งนี้เนาะ หรือแม้กระทั่งบางทีอธิบายวันออกรถลูกค้าจะลืมนะคะ ตื่นเต้น อ่า ดูจากวิดีโอที่อ้อส่งให้ก็ได้นะคะ สงสัยตรงไหนจุดไหนก็สามารถเอามาดูใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็ลดความตื่นเต้นแล้วก็ อ่าอาจจะจำไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะหลายอย่างหลายจุด อันนี้อ้อก็ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูด้วยนะคะอ่าการใช้งานต่างๆ การเช็คอ่าห้องเครื่องนะคะ การตั้งค่าเซตค่าหน้าจอ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ ส่งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้ก็เหลือแค่สมัคร My Isuzu นะคะ ข้อมูลของตัวรถเนี่ย จะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ลูกค้าทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นสมุดคู่มือรับประกันนะคะ สมุดคู่มือการใช้งานตัวรถเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ เมื่อก่อนจะต้องเอาเอาเป็นสมุดนะคะ สมุดเข้าศูนย์มาเพื่อมาฉีกนะคะ คุณยุทธสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ยุทธนะคะ สวัสดีนะคะอ่ะทักทายยามเย็น อ่า เอฟ ซี ของเรานะคะ เป็นลูกค้า ลูกค้าที่แบบว่าสุดยอดเลยนะคะ มาให้กำลังใจอ้อตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากแชร์ให้อ้อด้วยนะคะพี่ยุทธขอบคุณค่ะ อ่าตอนนี้ของเราก็มี อ่าแอปพลิเคแอปพลิเคชันนะคะ My Isuzu นะคะ สะดวกสบายเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะ ข้อมูลก็จะลิงก์กันหมดนะคะ ข้อมูลลิงก์กันหมดเลย สวัสดีคุณปัญญานะคะ เข้ามาแล้วทักทายนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ด้วยนะคะ อ่าเรียวๆเลยวันนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ติดไมค์เลยวันนี้ <coughs> ทำงานหนักนะคะ ช่วงนี้บอกเลยทั้งเอกสารทั้งเตรียมรถทั้ง อ่าแต่งรถให้ลูกค้านะคะ หลายอย่างเลย อ่าเสียงจะอ่าแหบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้เสียงเยอะด้วย อ่ามาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อ ตัวอ่า แอล ดี เอ นะคะล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานนะคะ ขอบ สิบเจ็ด แต่ถ้าเป็นเกรด Z เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ จากโรงงานเลย แล้วก็บันไดข้างนะคะ ตัวบันไดข้างจะมีในรุ่นที่เป็นตัวยกสูง ส่วนมือจับนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ประตูสี่บาน แล้วก็อ่าฝาท้ายด้วยนะคะ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยอ่าแล้วก็โลโก้ Highlander ค่ะ ในรุ่นที่เป็นตัวยกสูงนะคะ ยกสูงเราจะเรียกว่า Highlander นะคะ หรือเขียนย่อๆว่า เอช อาร์ นะคะ เป็นตัว Highlander ฟิล์มที่ลูกค้าเลือกนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น หกสิบ กับ สี่สิบ นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนาะมีตกแต่งเพิ่มเติมก็จะมีอ่ากันสาดนะคะ คิ้วกันสาดตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็มีกระบะ liner ค่ะ กระบะ liner เป็นของ ดีแม็ก แท้เลยนะคะ อ่าติดตั้งให้ลูกค้า ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายสวยงามค่ะ อ่าเป็น แอล อี ดี นะคะ Duo Sonic อ่าเป็นแบบสองชั้นนะคะมือจับด้านท้ายพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กันชนท้ายแบบ built-in เช่นเดียวกันนะคะ แบบแนบชิด พร้อมกับมีตัวเหยียบให้ขึ้นขึ้นสอง step นะคะ อ่าขึ้นลงสะดวกสบาย เดี๋ยวอ้อพาไปชมด้านในนะคะ ด้านใน อันนี้จะเป็นล้อของเกรด Z นะคะ นี่จะเป็นลายแบบนี้ขอบ สิบแปด แต่ของเราเป็นเกรด แอล ดี เอ นี่นะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด สวยไปอีกแบบค่ะ คนละแบบกันเนาะ สวยคนละแบบ ตัวภายในนะคะ เป็นโทนสีดำ แผงข้างด้านในก็จะเป็นสีดำค่ะ บุนุ่มด้วยผ้าสีดำนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ อ่า กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้ด้วยนะคะ อ่า มีปรับกระจกด้านข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ถ้าไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะ อ่า ปรับนะคะ ปรับไฟสูงต่ำได้ถึงสี่ระดับ อ่า ที่วางแก้วนะคะ นี่ มีให้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ มีให้ซ้ายขวาเลย แล้วก็ตัวมาตรวัดนะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ อันนี้ในการใช้งานเอาก็ส่งให้ลูกค้าดูแล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยปรับได้นะคะ สี่ทิศทางนะคะ ขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะคะ ปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นจอค่ะ จอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ อ่า เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์ที่จอด้านหน้านะคะ อ่า รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ ในการสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอตัวรถนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันนะคะ วิทยุ ยู เอส บี iPod Bluetooth Audio แล้วก็ วี ที อาร์ นะคะ อ่า สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย รับสายวางสายจาก อ่า พวงมาลัยรถนะคะ ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลยนะคะ ปรับโหมดปรับเสียงจากพวงมาลัยได้เช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นส่วนของปรับอากาศนะคะ แอร์นะคะ ทิศทางแอร์เนาะ อ่า แรงลมนะคะ น้ำยาแอร์ แล้วก็ อ่า ไล่ฝ้านะคะ ไล่ฝ้าด้านหลัง ส่วนอันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์เนาะ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ อากาศด้านนอกเข้ามาในรถได้ อันนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี ค่ะ พอร์ต ยู เอส บี นะคะ กับ เอ ยู เอ็กซ์ จะเสียบตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นหัวกลม แล้วนี้อันนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะคะ แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสาร ตัวนี้คือ on อยู่นะคะ แสดงว่า แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารด้านนี้นะคะ ก็ทำงานอยู่ เพราะว่าในรุ่นรถของเรานะคะ อีซูซุทุกรุ่นจะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ซ้ายขวา อ่า ฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งคนขับทำงาน อ่า ตลอดอยู่แล้วนะคะ ส่วนฝั่งผู้โดยสารสามารถเปิดหรือปิดการทำงานก็ได้นะคะ กรณีที่เราติดตั้งเบาะเด็กที่เบาะด้านหน้าตรงนี้นะคะ อ่า สามารถปิดได้นะคะ เพื่อ อ่า ที่จะไม่ให้แอร์แบ็กแตกแล้วก็กระแทกตัวเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นอันตรายเนาะ กรณีติดตั้งเบาะเด็กอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ อ่า ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำ เดินตะเข็บด้ายสีขาวค่ะ เดินตะเข็บด้ายสีขาว นี่นะคะ เบาะอบกระชับค่ะ นั่งสบายนะคะ ไม่เมื่อยล้าเวลาที่เดินทางไกล ส่วนตัวกุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท ให้ไปทั้งหมดสองดอกนะคะ อ่า ล็อกกับปลดล็อก นี่นะคะ แบบเดียวกันทั้งสองดอกเลย อ่า อันนี้เป็นล็อกยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย มาดูด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลัง นี่นะคะ ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ในรุ่นที่เป็นสี่ประตู เดินทางสะดวกสบายขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ มีมือจับอยู่ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะ อ่า แต่คนแก่หรือคนมีอายุก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็ดึงลงนะคะ เป็นที่เท้าแขนแล้วก็ที่วางแก้วได้ด้วย นี่นะคะ มีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อ่า นี้จะเป็นที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็กระเป๋านะคะ ไว้เก็บของเก็บสัมภาระ อ่า ส่วนประตูด้านหลังนะคะ ซ้ายขวาจะเป็นปุ่มล็อกเด็กอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อ่า ถ้าล็อกเราก็กดลงเนาะ ตามนี้นะคะ อ่า เปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ต้องเปิดจากด้านนอก เวลามีเด็กๆโดยสารอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้คือปลดล็อก นี่ ออปชั่นก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ เกรด แอล ดี เอ อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ มี แอร์แบ็กคู่หน้า นะคะ มีให้ แล้วก็มี อ่า กรณีเบรกฉุกเฉินนะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะติดให้อัตโนมัติด้วย แล้วก็ไฟ Welcome Home นะคะ เวลาเราจอดกลับบ้านเนาะ ดับเครื่องแล้วนะคะ อ่า เราลิฟต์ไฟไว้นะคะ ส่วนไฟตัวนี้ก็จะยังคงสว่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านนะคะ ไปเปิดประตูเนาะ หรือว่านำทางเรากลับบ้าน ตัวนี้ก็ยังแสงสว่างยังมีอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดับเอง อ่า โดยที่เราไม่ต้องกลับมาปิดที่รถด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวรถ อีซูซุ ของเรานะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถนะคะ ติดต่ออ้อมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ ส่วน ไอ ดี Line เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะดูจากไลฟ์สดนะคะ หรือว่าดูย้อนหลัง อ่า ในเฟซ ในเพจนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งดูจาก ยูทูบ หรือว่า ไอ จี นะคะ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ หรือว่าญาติพี่น้องใครสนใจนะคะ เพื่อนฝูง อ่า ที่ทำงานอยากจะได้รถ แนะนำมาได้เลยนะคะ อ้อมีค่าแนะนำให้ ทุกคันเลยนะคะ วันออกรถก็รับค่าแนะนำไปได้เลย นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อ้อหน่อยนะคะ ดูย้อนหลังก็สามารถแชร์ย้อนหลังได้นะคะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับเจ้าของรถคันนี้นะคะ อ่า พรุ่งนี้อ้อเตรียมดอกไม้เตรียมพวงมาลัยให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเตรียมมา อ่า ในช่วงโควิดนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อจะมี อ่า ชุดเซตแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะ อ่า สำหรับป้องกันโควิด นะคะ สำหรับลูกค้าคนพิเศษ แต่ว่าบางช่วงนะคะ ที่สั่งแล้วของไม่มีก็ลูกค้าบางท่านก็จะไม่ได้รับนะคะ ตอนนี้ของมาแล้ว อ่า ก็จะให้ลูกค้านะคะ สำหรับ อ่า ลูกค้าคนที่มาออกรถเนาะ จริงๆสั่งให้ทุกคัน แต่ว่า ของหมดนะคะ หรือบางทีช่วงจังหวะที่มาไม่ได้ไม่ทันกับจังหวะที่ลูกค้าออกรถ ลูกค้าบางท่านก็จะไม่ได้เนาะอ่าตอนนี้ของมาแล้วนะคะสำหรับคุณรัตวันก็จะมีชุดเซตอ่าตัวของฮิโกะนะคะ เป็นอ่าเจลเป็นสเปรย์นะคะ สเปรย์ก็จะเป็นแบบขวดแบบการ์ดนะคะ มีหลาย ๆ แบบให้ให้ลูกค้าไปใช้นะคะ ป้องกันโควิด ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะ แล้วก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะอ่าพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ